สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์ นะครับประจำในสัปดาห์นี้นะครับตั้งแต่วันที่ อ่าสิบหกนะครับไปจนถึงวันที่สามสิบเมษายนนะครับว่าดวงชะตานะครับลัคนาราศีของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงสัปดาห์นี้ นะครับเอ่อช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็ขอให้เที่ยวให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยนะครับอย่างแรกก็ต้องทำบุญสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา นะครับนะเออพยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้คุณก็จะพบแต่ความสุขความเจริญนะครับเอ่อในช่วงนี้อากาศร้อนก็ต้องดูแลสุขภาพคุณก็อย่าไป เล่นอะไรมากจนเกินไป นะครับเอาพอประมาณก็พอนะด้วยรักและห่วงใยจากใจหมอฤทธิ์ผ่าดาวดาวดาวนะครับเออแหม นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในดวงชะตาเนี่ยในสัปดาห์นี้ดาวที่จะย้ายก็จะมีดาวพระเกต นะครับแล้วดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพฤหัสบดีนะครับก็คือเกตก็ยี่สิบสอง เมษาอังคารก็ยี่สิบสามดาวศุกร์ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ดาวพฤหัสบดีวันที่สามสิบเมษายนนะครับว่าจะส่งผลอย่างไรต่อดวงชะตาของคุณบ้างนะครับเออในช่วงระยะเวลานี้นะข่าวสารบ้านเมืองโอ้ยอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีๆก็มีพระมีสำนักสงฆ์ มาสวดอะไรก็ไม่รู้นะ <laughs> อาจารย์เข้าใจว่าเออท่านกำลังสอนดนตรีนะ ไล่เสียงโดเรมีฟาซอลลาซีโดเป็นอย่างนั้นไป นะแหม เราก็มีเชื่อมจิตและนี่ก็มีฟอกจิตโอ้โห ครบเลยประเทศไทยเราไม่ธรรมดานะเออผู้นี่เหนือมนุษย์มนาเนี่ยมีเยอะแยะนะเขาถึงเขียนไว้ข้างขวดอ่ะเออก่อนกินยาต้องเขย่าขวดก่อนนะเออยาจะได้สมบูรณ์สมบูรณ์แหม ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในดวงชะตาอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะนี้ก่อนดาวพฤหัสย้ายนะครับทำอะไรก็แล้วแต่ด้วยความรอบคอบระมัดระวัง เพราะว่าโอกาสที่ดีๆอาจจะหลุดลอยมือคุณไปนะครับหรือเกิดการตัดสินใจใดๆที่ผิดพลาดไปนิดนึงนะครับส่วนการเงินจะหมดเปลืองแบบค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาพยาบาลหรือในเรื่องของสุขภาพหรือบางคนอาจจะมีเรื่องทุกข์ใจเรื่องการเงินอยู่ก็ได้ นะครับเอ่อส่วนด้านความรักก็อาจจะมีปัญหาเก่าๆที่คอยตามหลอกหลอนคุณอยู่นะครับเพราะฉะนั้นดูจากอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยนะครับตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะครับดาวพระเกตย้ายราศีเข้าสู่ภพพันธุ ช่วงนี้ให้ชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยพยายามกราบไหว้บูชาเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านนิดนึง แล้วก็ขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะครับดาวต่อมาก็คือดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิก จะย้ายในวันที่ ยี่สิบสาม ต่อมานะครับตำแหน่งก็เป็นจุลจักรดาวอังคารนี้ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะ นะครับของชาวราศีพิจิกถือว่าคุณจะมีเกณฑ์การนะครับปลูกเสริมเติมแต่งให้ตัวเองดูดีและดูทันสมัยเพิ่มมากขึ้นหรือคุณจะสนใจในเรื่องของสิ่งใหม่ๆสินค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดไว้ด้วยนิดนึงนะครับในดวงชะตาส่วนอุปสรรคปัญหาก็จะมีเข้ามาในช่วงนี้ก็ต้องรอบคอบแล้วก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับ ดาวต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ดวงชะตาดาวศุกร์จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน นะครับศุกร์นี้เสริฐเข้าสู่ภพอาริตำแหน่งก็เป็นประ ในดวงชะตาช่วงนี้ในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆของชาวราศีพิจิกก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของความรักแต่อาจจะยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ให้ระวังการทะเลาะเบาะแว้งกัน นะครับเออไม่เข้าใจกันส่วนในเรื่องของความเสียหายนั้นวินาศวิ่งเข้าหาศัตรูนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกก็ไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับเออทำตัวสบายๆสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมเข้าไว้ก็จะเป็นผลดีในดวงชะตานะครับช่วงสัปดาห์นี้รอบคอบด้านการงานให้มากแล้วก็วางแผนด้านการเงินให้ดีของชาวราศีพิจิก นะครับแต่พอหลังจาก สามสิบ เมษาเป็นต้นไปดวงชะตาฟ้าเปิดสดใสจะมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาตลอดหนึ่งปีของชาวราศีพิจิกนะครับ โอเคอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ